สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาดูวิธีการลดเอวกางเกงสแลค นะคะ ตัวนี้ 38 นิ้วนะคะ ลูกค้าให้เอาออกนิ้วเดียวให้เหลือ 37 นะคะ ทีนี้เรามาเช็คกางเกงนิดนึงว่ากางเกงของลูกค้าเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเก็บ ชายอยู่ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้เข้า 1 นิ้วนะคะ ที่ต้องเลาะออกก็คือจะมีตราตัวนี้นะคะ แล้วก็หู2อันนี้นะคะ แล้วก็เลาะตรงนี้ออกแยกชิ้นขอบเอวกับตัวกางเกงตรงนี้ออก นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้ มีการเดินทับคิ้วตรงนี้ไว้นะคะ เราก็เลาะได้ตรงกลางออกนะคะ เพราะว่าเราต้องเก็บ ขอบเอวเข้า1นิ้วนะคะ อันนี้เราเลาะเรียบร้อยแล้วนะคะ จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราต้องเก็บชิ้นนี้เข้า1นิ้วนะคะ เก็บตรงนี้นะคะ เข้า1นิ้ว นะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวขอบเอวก่อนนะคะ ขอบเอวด้านในเราก็แบะตะเข็บออกให้หมด นะคะ ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็ จะวัดเข้ามา1นิ้ว นะคะแต่มันเป็นผ้า2ชิ้นนะคะ หน้าหลังเราก็วัดแค่ครึ่งนิ้วก็พอ ก็จะได้1นิ้ว ใช้เข็มหมุดกัดไว้นะคะ อันนี้นะคะ เราใช้ครึ่งนิ้วก็พอนะคะ ได้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็เย็บได้เลยนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะ เราก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้ นะคะ แล้วก็เราก็วัดเข้ามาเลย ครึ่งนิ้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ตีเส้นโค้งๆลงมาถึงข้างล่างนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เย็บได้เลย มาถึงขั้นตอนเย็บนะคะ อันนี้ขอบเอวที่เราทำไว้นะคะ ครึ่งนิ้วเนาะ เย็บได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลาะด้ายเดิมตัวนี้ออกนะคะ ลูกค้าไม่ได้ให้ตัดนะคะ ให้เก็บไว้เผื่อขยายนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาประกอบนะคะ ส่วนตัวนี้ เราก็เย็บได้เลยนะคะ ตามเส้นที่ เราขีดไว้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เลาะด้ายเส้นนี้ออก เราก็เก็บเศษด้ายออกให้หมดนะคะ ทีนี้นะคะ นี่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตัว โลโก้กางเกงลูกค้ากลับให้เหมือนเดิมนะคะ มันจะอยู่ขอบเอวด้านในตรงนี้ นะคะ จัดผ้าข้างล่างให้ดี ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เย็บได้เลย ป้ายเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาเย็บประกอบ ติดตัวขอบเอวกับกางเกงกลับเหมือนเดิมนะคะ ระวังตัวนี้นิดนึง ให้ขอบมันอยู่ด้านในนะคะ มาเย็บขอบนะคะ อันนี้ด้านในใช้เข็มหมุดกัดไว้นะคะ แล้วก็เย็บได้เลย ได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็เก็บตะเข็บไว้ข้างใน นะคะ แบบนี้ มาเดินปิดลิ้นด้านในนะคะ ให้เรียบร้อย นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่ด้านนอก แล้วเราก็เย็บหูนี้กลับเหมือนเดิม แล้วก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูขนาดเอวกันนะคะ อันนี้หลังจากเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ด้านในนะคะ มาดูขอบเอวกันหน่อยว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ 37 นิ้วนะคะ 18 นิ้วครึ่งนะคะ คูณ 2 ก็เป็น 37 นิ้วพอดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ